สวัสดีแฟนบอลที่รักทุกท่านนะครับ พบกับพี่บอยบอลเด็ดอีกเช่นเคยกับฟุตบอลประจำวันที่ สิบ มีนาคมนะครับ ในส่วนฟุตบอลวันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเดือดแน่นอนนะครับกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับสี่คู่ด้วยกันบุนเดลิก้าเยอรมันนะครับกัสโซซิลาอิตาลีลาลิก้าสเปนแล้วก็มีคู่สำคัญอย่างลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ด้วยนะครับมาดูกันว่าวันนี้พี่บอยจะเลือกคู่ไหนมาร่วมวิเคราะห์กันบ้างนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปผลงานของเมื่อวานกันก่อนเลยแล้วกันนะครับเมื่อวานนี้นะครับพี่บอยเลือกมาวิเคราะห์ทั้งหมดสามคู่ด้วยกันก็จะมีคู่ของวูฟแฮมตันนะครับกับฟูลแลมคู่นี้เนี่ยจบไปสกอร์สองประตูต่อหนึ่งด้วยกันนะครับได้ทั้งหน้าบอลวูฟแฮมตันแล้วก็สกอร์สูงด้วยนะครับส่วนคู่ที่สองนะครับคริสตัลพาเลซกับลูตันทาวน์คู่นี้เนี่ยพี่บอยให้เลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนลูตันทาวน์นะครับสกอร์จบที่เสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งด้วยกันนะครับคู่นี้ก็หวานเจี๊ยบกันไปนะครับแล้วไปต่อที่คู่สุดท้ายนะครับอาร์เซนอลกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับคู่นี้จบสกอร์ไปที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับต้องบอกเลยว่าน่าเสียดายมากๆเลยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวมารอลุ้นในส่วนของฟุตบอลวันนี้กันดีกว่านะครับก่อนอื่นนะครับที่จะไปร่วมพูดคุยวิเคราะห์ในส่วนของฟุตบอลวันนี้นะครับขอฝากไว้สำหรับกลุ่มทีเด็ดฟุตบอล วี ไอ พี นะครับพี่บอยบอลเด็ดนะครับใครที่สนใจเข้าร่วมกลุ่มนะครับสามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยโดยพิมพ์แอดไลน์นะครับ แอท พี บี โอ วาย แปดแปด มีแอดด้านหน้าด้วยหรือว่าสามารถสแกน คิว อาร์ Code นะครับที่พี่บอยขึ้นรูปไว้ให้ได้เช่นเดียวกันนะครับในกลุ่มก็จะมีเซียนอีกหลายๆท่านนะครับร่วมวิเคราะห์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันแล้วก็มีบอลสดบอลสเต็ปบอลเต็งนะครับหรือว่าใครที่ต้องการรับชมฟุตบอลภาพคมชัดนะครับในกลุ่มก็มีให้เช่นเดียวกันนะครับเรียกว่าครบจบที่เดียวกันเลยทีเดียวนะครับในกลุ่มเนี่ยเข้าร่วมฟรีนะครับบอกไว้ก่อนเลยว่าเข้าร่วมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่มีแลกเข้าไม่มีรายเดือนนะครับ ไปลุยกันที่ฟุตบอลคู่แรกของวันนี้กันเลยแล้วกันนะครับคู่แรกของวันนี้ที่เลือกมาจะเป็นในส่วนของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็จะเป็นคู่ของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับกับเบิร์นลี่ย์คู่นี้เตะเวลาสามทุ่มตรงด้วยกันนะครับมาดูในส่วนของฟอร์มการเล่นกันก่อนเลย ห้าเกมล่าสุดของเจ้าบ้านเวสต์แฮมนะครับพวกเขาชนะไปสองหนแพ้ไปสามนะครับแพ้ให้กับไฟบวกแพ้อ่าฟอเรสต์นะครับแพ้อาร์เซนอลไปนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับเบิร์นลี่ย์เนี่ยห้าเกมล่าสุดเรียกได้ว่าผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแพ้ระนาวเลยแพ้ไปสี่หนเสมอไปหนึ่งเสมอกับฟูลแลมไปนะครับแล้วก็แพ้ลิเวอร์พูลแพ้อาร์เซนอลแพ้คริสตัลพาเลซนะครับเกมล่าสุดเนี่ยแพ้บอร์นมัธไปสองประตูต่อศูนย์ด้วยกัน มาดูในส่วนของตารางคะแนนนะครับสิบสามเกมของเวสต์แฮมนะครับที่เล่นในบ้านพวกเขาชนะไปหกหนเสมอสี่แพ้สามทำได้ยี่สิบสองประตูนะครับแล้วก็เสียไปสิบเก้าประตูด้วยกันส่วนในหกเกมล่าสุดเนี่ยชนะไปสองหนนะครับเสมอหนึ่งแพ้สามทำได้ไปแปดประตูเสียไปสิบห้าประตู แล้วก็ฝั่งทีมเยือนเบิร์นลี่ย์นะครับสิบสามเกมที่เล่นนอกบ้านพวกเขาชนะไปแค่สองหนเสมอสองนะครับแพ้ไปเก้าทำได้สิบสองประตูเสียไปถึงยี่สิบหกประตูเลยนะครับแล้วก็ในหกเกมล่าสุดนะครับพวกเขาเนี่ยเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปห้านะครับทำได้สี่ประตูเสียไปสิบแปดด้วยกันนะครับ แล้วก็มาดูที่ผลงานการเจอกันนะครับของสองทีมนี้นะครับห้าเกมล่าสุดก็เป็นทางฝั่งเวสต์แฮมนะครับที่เอาชนะไปได้ถึงสามหนนะครับแล้วก็เสมอกันสองหนด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเจ้าถิ่นเวสต์แฮมเนี่ยถือว่ายังได้ลุ้นนะครับอยู่อันดับหกอาจจะแซงแมนยูไนเต็ดได้นะครับแล้วก็ได้วันพักวันได้วันพักวันเดียวนะครับจากเกมที่แพ้ไปไฟบวกไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเกมนี้เนี่ย มุ่งมั่นในพรีเมียร์ลีกพักน้อยกว่านะครับได้เล่นในรังด้วยนะครับแล้วเป็นงานเบานะครับเกมเหย้าเนี่ยห้าเกมหลังแพ้อาร์เซนอลแค่เกมเดียวเท่านั้นแต่ก็ถือว่าหนักไปทางเสมอนะครับโอกาสชนะเนี่ยก็มีความเป็นไปได้อยู่นะครับแต่ต้องปรับทัพแบบเน้นๆนะครับเพื่อเรียกฟอร์มส่วนฝั่งทีมเยือนเบิร์นลี่ย์นะครับ อันดับเนี่ยตอนนี้ไปอยู่ ไปอยู่บ๊วยแล้วนะครับอยู่ก้นตารางเลยนะครับเกมนี้เนี่ยไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วนะครับต้องเปิดเกมแรกอย่างเดียวนะครับแล้วก็มีโอกาสแบ่งแต้มออกไปได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเกมเหย้าเจ้าบ้านเนี่ยเสมอเยอะนะครับแล้วก็ผลงานหลังๆเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตัวเจ็บก็เยอะนะครับยิ่งต้องบุกไปแลกนะครับน่าจะเข้าทางเวสต์แฮมอยู่นะครับเกมเยือนเนี่ยอย่างเดียวไม่น่ารอดนะครับแพ้รวดห้าเกมติดมองแล้วว่าเวสต์แฮมเนี่ยน่าจะเอาชนะได้ไม่ยากนะครับสำหรับคู่นี้นะครับพี่บอยเลือกเชียร์ไปที่เวสต์แฮมนะครับคิดว่าน่าจะมีเฉือนๆกันไปนะครับหนึ่งศูนย์ สองหนึ่ง ประมาณนี้นะครับใครที่เห็นตรงกันก็ไปตามได้เลยนะครับ ก็ไปต่อที่คู่ต่อไปเลยนะครับอีกหนึ่งคู่นะครับที่เลือกมาในวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคู่ฟิออเรนติน่านะครับกับ เอ เอส โรม่าคู่นี้เตะเวลาตีสองสี่สิบห้าด้วยกันนะครับในส่วนของฟอร์มการเล่นนะครับห้าเกมล่าสุดของฟิออเรนติน่าพวกเขาชนะไปสองหนนะครับเสมอสองแพ้ไปหนึ่งแพ้ให้กับโบโลญญาไปนะครับแล้วก็ทั้งสามเกมล่าสุดนะครับทำกำไรให้นักลงทุนทั้งสามเกมเลย ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับ เอ เอส โรม่า ห้าเกมล่าสุดนะครับพวกเขาเนี่ยชนะไปถึงสี่หนเลยแล้วก็เสมอไปหนึ่งหนด้วยกันเสมอกับทางเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมไปนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง แล้วก็ในห้าเกมล่าสุดเนี่ยทำกำไรให้นักลงทุนไปสี่หนแล้วก็เป็นสกอร์สูงสี่หนด้วยกัน นะครับ มาดูในส่วนของตารางคะแนนนะครับ สิบสาม เกมล่าสุดนะครับของฟิออเรนติน่าเนี่ยพวกเขาทำได้ไปชนะไปแปดนะครับเสมอสองแพ้ไปสามทำได้ยี่สิบสี่ประตูเสียไปสิบสามประตูด้วยกันในหกเกมล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยชนะไปสองเสมอสองแพ้สองทำได้สิบประตูนะครับแล้วก็เสียไปแปด ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับ เอ เอส โรม่า สิบสาม เกมที่เล่นนอกบ้านพวกเขาชนะไปห้าหนเสมอสองแพ้หกนะครับทำได้สิบเก้าประตูเสียไปสิบแปดประตู แล้วก็ในหกเกมล่าสุดเนี่ยชนะไปห้าหนรวดเลยนะครับแล้วก็แพ้ไปหนึ่งหนด้วยกันทำได้สิบแปดประตูเสียไปแค่แปดประตูเท่านั้นนะครับ ในส่วนผลงานการเจอกันนะครับของสองทีมนะครับมองว่าเป็นในทางบ้านใครบ้านมัน นะครับซะส่วนใหญ่เลยนะครับแล้วก็มีเสมอกันหนึ่งหนในเกมล่าสุดนะครับในบ้านของโรม่า แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นทางฝั่งฟิออเรนติน่านะครับที่ทำกำไรให้นักลงทุนมากกว่านะครับแต่ทว่าวันนี้เนี่ยเรทราคาเนี่ยเปิดออกมาแค่ปปเท่านั้นนะครับปปลบสิบแล้วก็ตอนนี้ไหลลงมาเสมอด้วยนะครับถือว่าน่าเทใจไปทีมเยือนมากกว่านะครับเพราะว่าฟิออเรนติน่าเนี่ยผลงานช่วงหลังเนี่ยเอาแน่นอนไม่ได้นะครับโดยหนักไปทางเสมอกับแพ้เพราะว่าชนะได้แค่สองจากเก้าหนที่ผ่านมาเท่านั้นแล้วก็พ่ายไปสี่หนด้วยนะแต่สถิติในบ้านเนี่ยถือว่ายังพอมีทีเด็ดอยู่นะครับด้วยการเข้าวินมาสองนัดรวดนะครับกดไปเจ็ดเม็ดนะครับแล้วก็เสียลูกเดียวแต่อย่างไรก็ตามนะครับคู่ต่อสู้อย่างโรม่าเนี่ยก็อยู่ในช่วงขาขึ้นเช่นเดียวกันนะครับชนะไปหกจากในเจ็ดเกมด้วยที่ผ่านมานะครับในลีกแล้วก็พ่ายต่ออินเตอร์มิลานแค่เกมแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับโดยแบ่งเป็นการเข้าวินเกมเยือนเนี่ยสามทิปรวดนะครับกดไปเก้านะครับเสียแค่เม็ดเดียวด้วยนะครับก็คงต้องยกคนมาสู้ด้วยความฮึกเหิมเลยนะครับดังนั้นเนี่ยให้เลือกเชียร์นะครับ หรือว่ายังยังเรื่องความชัวร์นะครับขอเลือกไปที่ทีมเยือนโรม่าดีกว่านะครับถือว่ามีเกมลุกที่ดุดันต่อเนื่องนะครับคิดว่ามีลุ้นคว้าสามแต้มกลับไปได้มากกว่านะครับราคาเสมอเนี่ยคู่นี้พี่บอยเลือกวางทีมเยือนดีกว่านะครับคาดว่าน่าจะมี สกอร์สูงได้ด้วยนะครับสำหรับคู่นี้ใครที่เห็นตรงกันก็ไปตำได้เลยนะครับชอบก็จัดขัดก็สวนไม่ว่ากันนะครับ สำหรับคู่สุดท้ายนะครับคู่สุดท้ายวันนี้ที่เลือกมาอีกหนึ่งคู่ก็หนีไม่ได้เลยนะครับสำหรับคู่เด็ดพรีเมียร์ลีกอังกฤษคืนนี้นะครับก็เป็นคู่ของลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่นี้เตะเวลาสี่ทุ่มสี่สิบห้าด้วยกันนะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของฟอร์มการเล่นดีกว่านะครับ ห้าเกมล่าสุดของลิเวอร์พูลนะครับพวกเขาเนี่ยชนะไปสี่หนนะครับเสมอไปแค่หนึ่งเท่านั้นนะเสมอกับเชลซีนะครับแล้วตรงนี้ทำกำไรให้นักลงทุนไปสามหนด้วยกันนะ ส่วนทีมเยือนนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องบอกเลยว่าผลงานเนี่ยไม่แพ้กันเลยห้าเกมล่าสุดเนี่ยชนะไปห้าเกมรวดเลยนะครับแต่ว่าทำกำไรให้นักลงทุนเนี่ยแค่สองหนเท่านั้นแล้วก็เป็นสกอร์สูง สามเกมล่าสุดเลยนะครับ ในส่วนของตารางคะแนนนะครับตอนนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่อันดับสองนะครับแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่อันดับสาม ทีม เจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะครับสิบสามเกมล่าสุดที่เล่นในบ้านเนี่ยชนะไปสิบเอ็ดหนนะครับเสมอไปสองยังไม่แพ้กับใครแล้วก็ยิงได้ไปสามสิบเจ็ดลูกด้วยกันนะครับเสียไปแค่สิบเอ็ดส่วนหกเกมล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยชนะไปห้านะครับแพ้ไปหนึ่งทำได้สิบเจ็ดประตูแล้วก็เสียไปเจ็ดประตูด้วยกัน ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้สิบสามเกมที่เล่นนอกรังนะครับพวกเขาชนะไปเก้าเสมอหนึ่งแพ้ไปสามนะครับทำได้ยี่สิบแปดประตูเสียไปสิบห้าประตูด้วยกันแล้วก็ในหกเกมล่าสุดนะครับชนะไปห้าเสมอหนึ่งทำได้สิบเอ็ดประตูนะครับเสียไปสามประตู ในส่วนผลงานการเจอกันนะครับคู่นี้เนี่ยก็มองไปทางบ้านใครบ้านมันเช่นเดียวกัน นะครับเจอกันห้าครั้งล่าสุดแมนอาลิเวอร์พูลชนะสองนะครับแมนซิตี้ชนะสองแล้วก็เกมล่าสุดนะครับเล่นที่บ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจบด้วยสกอร์เสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งด้วยกัน ซึ่งวันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะครับแต้มในตารางเนี่ยอยู่ที่สองนะครับเพราะว่าโดนอาร์เซนอลเนี่ยแซงเมื่อวานนะครับแซงจ่าฝูงไปชั่วคราวนะครับเกมนี้เนี่ยต้องการสามแต้มเพื่อจะกลับไปเป็นจ่าฝูงเหมือนเดิมแล้วก็การตัดแต้มคู่แข่งโดยตรงนะครับและจะทำให้แต้มห่างสี่แต้มทำให้อ่าทำให้หายใจได้สบายขึ้นนะครับไร้ความเครียดนะครับแต่ก็คงไม่ง่ายนะวันนี้เพราะว่าโอกาสทำได้เนี่ยแค่เสมอเนี่ยมีมากกว่านะครับแม้ว่าห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะรวดเหมือนกันนะครับที่ผ่านมาเนี่ยยอดทีมหงแดงนะครับเน้นทุกเกมเลยนะครับไม่มีไม่มีห่วงรายการถัดไปนะครับไม่มีห่วงนักเตะบาดเจ็บนะครับยิงกระจายได้ต่อเนื่องเลยนะครับเกมนี้เนี่ยจัดทัพชุดใหญ่นะครับรับมือแต่ว่าขุมกำลังเนี่ยยังมีบาดเจ็บอยู่เยอะนะครับแบบไม่ฟูลทีมเท่าไหร่นะครับแล้วก็เจอกันมาห้าเกมหลังนะครับเป็นบ้านใครบ้านมันซะส่วนใหญ่นะครับเจ้าบ้านเนี่ยยังไม่แพ้นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนแมนซิตี้นะครับความมุ่งมั่นเนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะครับแนวรุกเนี่ยกำลังมั่นใจมีโอกาสเบียดเก็บชัยได้เหมือนกันนะครับอยู่ที่การจัดทัพมากกว่านะวันนี้ ต้องดูเรื่องแผนแล้วก็ขุมกำลังนะครับแนวรุกเนี่ยค่อนข้างพร้อมลงสนามนะครับได้เปรียบเรื่องขุมกำลังทำให้ต้องบุกไปต่อนะครับวันนี้เนี่ยเจ้าบ้านตัวเจ็บเยอะพอสมควรเลยนะครับถ้าเทียบแล้วลิเวอร์พูลเนี่ยเกมเหย้าเนี่ยเอาอยู่มั่นใจได้นะไม่น่าจะถึงกับแพ้นะครับน่าจะยันเสมอได้นะครับอาจจะมีแบ่งแต้มได้แต่ยังไงเนี่ยวันนี้คิดว่าลิเวอร์พูลก็เอาจริงเหมือนกันนะครับถ้าให้เลือกเชียร์วันนี้ขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านลิเวอร์พูลแล้วกันนะครับวันนี้เนี่ยแมนซิตี้ต่อปอปอด้วยนะครับใครที่ชอบก็ไปตามเช่นเดียวกันเลยนะคู่นี้บอกเลยว่าดุเดือดแน่นอนนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับใครที่ยังไม่มีพื้นที่ดูบอลก็เข้ามาดูในกลุ่มด้วยกันได้เลยนะครับแอดไลน์ พี บี โอ วาย แปดแปด นะครับ สำหรับสามคู่ในวันนี้ที่พี่บอยเลือกมานะครับเนี่ยใครที่เห็นตรงกันนะครับก็ไปตามได้เลยนะครับคู่แรกเวสต์แฮมกับเบิร์นลี่นะครับเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับหรือว่า <coughs> แล้วก็คู่ที่สองนะครับฟิออเรนติน่ากับเอสโรม่านะครับคู่นี้ก็เลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนเอสโรม่านะครับส่วนในคู่สุดท้ายที่เด็ดคืนนี้นะครับลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่นี้ไปรอลุ้นเลยนะครับว่าจะไปตำกันในราคาเท่าไหร่นะครับแต่ก็วันนี้น่าจะขอเลือกเชียร์ไปทีมเจ้าบ้านและกันลิเวอร์พูลนะครับถือว่าไว้ใจได้แต่วันนี้ก็หน้าบอลออกได้หลายหน้าเลยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับฟุตบอลวันนี้นะครับใครที่เห็นตรงกันก็ไปตามได้เลยชอบก็จัดขัดก็สวนไม่ว่ากันนะครับหรือใครต้องการเข้าร่วมกลุ่มทีเด็ดฟุตบอล วี พี ก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะ แอท พี บี โอ วาย แปดแปด นะครับมีแอดด้านหน้าด้วยหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่พี่บอยขึ้นรูปไว้ให้ก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะหรือง่ายๆตรงนี้นะครับกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่บอยกดรับเข้าร่วมกลุ่มให้เข้าร่วมกลุ่มฟรีแล้วก็มีเซียนหลายๆท่านอยู่ในกลุ่มนะครับร่วมวิเคราะห์ทีเด็ดประจำวันให้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยพี่บอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้เนี่ยเจอกันใหม่ได้เช่นเคยนะครับที่เพจพี่บอยบอลเด็ดนะครับหรือตรงนี้เนี่ยสามารถแอดไลน์มารับสิทธิพิเศษก่อนใครได้เช่นเดียวกันรับที่เด็ดก่อนใครนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ